หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะ ดูว่ามีอะไรบ้าง อันนู้นด้วยอาบน้ำอาบน้ำ
คุณขาอยู่รังไหนมั่งรังไหน
อันนี้ด้วยไหมคะ อันนี้ด้วย
อยู่ข้างบน
น้ำเปล่ามีไหม
เปล่าไม่ได้แจก
หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะ
ไม่พ่อปวด
อะไรคะ
เกลือลูก เกลือแร่
ค่ะหยิบเลยค่ะ
มาสองขวดสองขวด เอาอาจารย์นักดนตรีมาจ่ายนะ
อาจารย์นักดนตรีเอาถุงไม้เขานับไปเลยลูก
มีแต่ไลฟ์สด
ที่คนหมดเลย
สี่คนเหรอ
ค้ากันเลยไอ้
คนละขวดคนละขวดจ้า เต็มจะเอากี่ขวดเต็ม
คนละขวดคนละขวด นี่ยังนี่ นี่
เอาไปเลย
เอออยากนี่ก็ได้นี่
เอ็มร้อย
ขอบคุณน้องส้มป๊อกค่ะ ปังมันมันปังปังด้วยๆนะลูก ขอบคุณพี่ส้มป๊อกนะคะ ทีหลังเขาไหม ทีหลังเขากลับไหม
ยังเขาแต่งหน้าอยู่
ขอบคุณค่ะ
หยิบเลยค่ะ
ขอส้มป๊อกก่อนค่ะ โอ้ยเจริญเจริญนะคะ
พี่ขอเปลี่ยนเป็นน้ำอื่นนะ ขอเปลี่ยนเป็นน้ำอื่นน้ำอะไรน้ำเก๊กฮวยชื่ออะไร ไม่ โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ของพี่
อ่ะหยิบเลยค่ะ
หมดหรือยัง
ยัง
แล้วก็ของพี่
นี่นี่
ออน ออน
คนคน
เอากระดาษ
อันนี้น้องส้มป๊อกเลี้ยงในเรื่องวันเกิดใช่ไหม
เขามาเลี้ยงเชียว
ส้มป๊อก เลี้ยงในวันเกิดใช่ไหม
ใช่ค่ะตั้งแต่วันเกิดแล้วค่ะ เราเลยมาเลี้ยงย้อนหลัง
เจ๊ก่อนเดี๋ยวจะหมดก่อน
อะไรจริง
จริงบอกไปเลยจริงจริงจริง
อะไร จริงก็จริงอะไร
รักอะไรนะ นี่เจ้าของอุตส่าห์ไม่พูดนะพี่เนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณรวยๆนะคะ ได้
หยิบเลยค่ะ
คนเดียว
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ไม่มีกาแฟ
ขอบคุณสำหรับส้มป๊อกนะ
ขอบคุณค่ะ
กาแฟวันนี้กาแฟ
มีแต่ไม่ได้แจก อ่า หมดหรือยังอ่ะ
สาวหน่อยเอ้ามันเป็นอย่างนี้ได้มาก็แบ่งกันไปพี่น้องเอ้ยนะครับ ขอให้เป็นคนฟังเด้อ
ก็เป็นเอาใจเล็กๆนะคะก็ เขาเรียกว่า แบ่งปันนะคะแบ่งปัน
ต้องเรียกต้องถามคุณย่าหน่อยเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าได้มาก็แบ่งปันกันไป ยิ่งให้ยิ่งได้เขาบอก
อย่างที่คุณย่าบอก
คุณยิ้มว่าหยิบไปเลยครับหยิบไปเลย จะเอาอะไรมีร้อยมีสปอนเซอร์
คนละขวดครึ่งละ
เออเอาล่ะไปอย่าเยอะ
คนเต็มเอาไปแล้วแต่คนไม่เต็มคืนมา
บอกสองขวดไม่เอาขวดครึ่งได้เปล่า
เขาบอกว่าคนไม่เต็มเลยนะคะเอาน้ำเลย
เขาจะเอาขวดครึ่ง
ขวดครึ่งมีปัญญา
หยิบไปหยิบไป
ว่าอดีตดาราช่องคุณแม่อดีตดาราตอนนี้ตกกระป๋องแล้ว
มีปัญญานะคะตอนนี้เหลือสปอนเซอร์ค่ะกับ เอ็มร้อยนะคะ
เอาครับพี่น้องที่นี่ฝากไว้ที่นี่
ยังค่ะยังอยู่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเยอะเลยช่องใหญ่ครับ ขอให้ทุกคนแจกแจกทุกคนขอให้ศิลปินมาแจกทุกคนแบบนี้ครับขอให้แสดงความยินดีง่ายๆอย่าลืมนะเราเด้อ
ก็จะมีสปอนเซอร์เอ็มร้อยห้าสิบ
สองถึงแปดถึงสองกำลังพลออนไลน์กลุ่มปิดราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพี่น้อง อี พี สอง สตอรี่พ่อลูกพี่น้อง
โกโก้หยิบไปเลยหยิบไปเลย
ขอบคุณด้วย
เอาเลยเอาเลยเอ็มร้อยก็ได้นะน่ะ
ขอบคุณ
เลยคนถ่าย
พอแล้วครับ
เดี๋ยวอีกเนาะนี่
คนจะมาไม่หมดเอาไปหมดก่อน หยิบไปหยิบไปหยิบไป
ต้องอวยพรก่อนต้องบอกว่าส้มป๊อกจะเป็นคนดีชีวิตจะ โอ้ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ช่องคุณแม่สุภาพด้วยค่ะ ฝากไปน้ำแนมเบื้องแล้วค่ะฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็ลาไปก่อน
ยังยังไม่หมด
โอเคครับ
ก็อิ่มอกอิ่มใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ
เหรอ
โอ้ย แอดมินแม่
เหรอ
แอดแอดมินแม่
แอดมินเตี่ย
อ๋อ
ใช่
ว้ายตายแล้ว
แม่มีแอดมินใหม่แล้ว
เอาต้องมีบัตรไหมนี่ต้องมีบัตรไหม
ยังยังไม่
เดี๋ยวมาเด้
ขอบัตร
ตายแล้วตายแล้วครับพี่น้อง
ใครยังไม่ได้น้ำหยิบเลยค่ะ
มาถ่ายส้มป๊อกแล้วมาตัดมาเห็นถ่ายแอดมินแล้ววันนี้
หยิบเลยค่ะ
ตายแล้วมันต้องมีบัตรไหม
แอดมินเลย
บัตรบัตรนายแม่สิคะ
หยิบเลยค่ะ
เราต้อง
ขอบคุณครับ
แม่เลยลายเซ็นสิ
ต้องบล็อกใช่ไหม
ค่ะ
ใหญ่กับช่องใหญ่
เฮงๆปังๆครับแล้วร่ำรวย
ต้องถามข้อมูลบอสกัน
ข้อมูลอะไรก็ทำรูปเองแล้วว่าตรงนี้
การรับชมนะคะแล้วก็ขอบคุณเนาะขอบคุณ
ไ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เมตตาส้มป๊อกนะคะก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นมาลัยน้ำใจจาก เอฟ ซี ทุกคนที่มอบให้กับส้มป๊อกส้มป๊อกก็เอามาสานต่อนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าแบ่งปันนะคะให้ทุกคนนะคะมีความสุข ทั่วกันเลยแล้วกันนะคะขอบคุณมากๆ
อยากแจกเหมือนกันนะเนี่ย
แจกอะไรพ่อ
อยากแจก แต่
แจกติ๊บเด็ก
ไม่อยาก กำลังจะได้บุญเชียว
เอาละเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ
มีเรื่องเมาส์วันนี้วันนี้วันนี้มีเรื่องเมาส์
เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ทุกความน่ะมีจะกวดป่ะล่ะ เออ แม่แม่พ่อ แม่น่ะ เดี๋ยวแม่จะถ่ายออก นี่ก็ออกนี่เข้าเอาออกไปนั่นไป แต่ถ้าหน่อยมันมาหาหน้าไป ศิลปินเขามาเอา